ยังสิบสองจุดสามสองเหมือนเดิมเลยอ่ะ
เฮ้ยโอ้ยโอ้ย
สิบสามแล้วเพื่อน
โอ้ย
ขอค้างเสียวเลย
ขางเหี้ย
ไม่
ไม่ไงก็มึงจะเปิด OnlyFans แล้วเหรอ
พ่อมึงเหอะ
เดี๋ยวพวกกูเดี๋ยวพวกกูสามคนสมัครคนแรกเลยเฮ้ย
สมัครเหี้ยอะไรเอาตูดกูเลยสัส
เอ้าก็รู้นี่ มึงก็รู้ไม่ใช่เหรอว่ากูจะทำอะไรอ่ะ
มาเอามาก็เอาให้กูหน่อย
ไอ้เชี่ย
ไอ้เหี้ยตุย
มึงเป็นคนอย่างนี้เหรอวะ
เปลี่ยนไป
เออแม่งเปลี่ยนไป
สำลักน้ำที่กูพูดเมื่อกี้แต่เนี้ย
แม่งเหี้ย
มึงทำไปได้ไงวะ
ไอ้ก้อนก้อนครับจะแตกแล้วครับไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย สมัครเลยเพื่อน